หลังจากที่เราได้ สัมผัสไปแล้วนะครับ ได้ยินเสียงนะฮะ ครับ ท่านผู้ฟังที่ได้รับฟังเสียงนะครับก็จะแยกออกได้ทันทีว่าตัวคาบูรยนต์เนี่ยให้การตอบสนองได้ดีกว่านะครับ ในเรื่องโสตประสาทนะครับที่เราได้ยินนะครับ ส่วนคาบูตัว Verimax Spin เนี่ยมันจะค่อนข้างจะ หน่วงหน่อยหน่วงหน่อยนะครับ ก็ยังตอบสนองได้ตามสไตล์ของคาบู ผ้าปั๊มนะครับที่เป็นลูกเร่งนะครับ แต่ถามว่า2ตัวนี้เนี่ย ตัวไหน แรงกว่ากันนะครับเราต้องแยกก่อนนะครับว่าความแรงนะครับกับอัตราเร่งนะครับมัน เป็น2เส้นทางนะครับ มันเป็น2เส้นทางเลยฮะ เรียกได้ว่ามันคนละโหมดกันเลยนะครับโหมดอัตราเร่งเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับระบบการจ่ายน้ำมันนะฮะการจ่ายน้ำมันเนี่ยมันก็ทำให้ ความสมบูรณ์ของการมิกนะครับ อากาศกับน้ำมันเนี่ย ส่งผลถึง อัตราเร่งนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเร่งติดมือเร่งกระชับ เร่งได้ใจ หรืออะไรก็ที่เรารู้สึกว่ามันตอบสนองต่อนิ้วเราเนี่ยครับ ออกมาทำความคิดนะฮะ ต่อมานะครับความแรงนะครับหรือว่า torque นะครับหรือว่าแรง กระทำต่อหน้างานเนี่ยครับ นะครับ ใน โหมดนี้นะโหมดของแรงกระทำต่อหน้างานเนี่ย ผมมองว่ามันอยู่ที่ระบบภายในแล้ว ต่อให้เรารีดนะครับประสิทธิภาพการจ่ายน้ำมันไปฉุดกำลังเครื่องได้เท่าไหร่ ไม่สำคัญนะครับสุดท้ายแล้วมันไปตันอยู่ที่มวลรวมของปริมาตรด้านในนะฮะ น้ำหนักมิติ ครับ ข้างในลูกสูบอะไรพวกนี้ฮะ มันไปสู่ตรงนั้นแหละครับ โอเคนะฮะมันอาจจะได้เปรียบในเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็การเล้าอารมณ์นะครับในการใช้งานเนี่ยตัวที่จ่ายน้ำมันได้ดีเนี่ยครับการตอบสนองคันเร่งที่นิ้วได้ดีเนี่ย มันก็จะให้ความ มีอารมณ์ร่วมไปนะครับกับตัวนี้ฮะก็คือตัดสนุกนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าคาบูไอ้ผ้าปั๊มเนี่ยลูกเร่งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ให้อารมณ์แบบตัวนี้นะครับแต่ว่าปลายทางนะครับการตัดหญ้าเนี่ยถ้าเราเดินตัดตีคู่ขนานกันไปเนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ย ครับ คู่หูผมเนี่ย กับผมนะครับ โอเคนะฮะไอเนี่ยมันกินน้ำมันอยู่แล้วฮะคาบูเลื่อยเนี่ยมันเติมน้ำมันครับวิ่งกลับมาเติมน้ำมันที่แกลลอนนะฮะ แต่ตัวนี้นะครับไม่เติมนะฮะค่อยๆไปเรื่อยครับตัดยาวฮะพอสุดกำแพงนะครับสุดหน้างานปุ๊บเนี่ย แต่ผมเชื่อว่านะผมเชื่อว่า2ตัวนี้เนี่ย การกินน้ำมัน ต่างกันอย่างชัดเจนครับ นะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะวัดว่าตัวไหนเนี่ย สู้โหลดนะครับ ได้ดีที่สุดนะฮะผมว่า ทั้งคู่เลยฮะ ก็ได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ ผมพยายามแล้วนะครับผมพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเนี้ยมันตัดหญ้าได้ไวกว่าตัวเนี้ย ทุกอย่างทุก ผมปรับแต่งจูนจนแบบ ไม่ได้ครับ ทำไงก็ไม่ได้ ครับ ก็คือมันน่าจะสุดอ่ะมันน่าจะสุดของกระบวนการ ภายในแล้วล่ะครับมันสุดแล้วมันก็ได้แค่นี้ฮะแต่ตัวเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับไอ้ตัวเนี้ย ทำแทบตายก็กินตัวนี้ไม่ได้ครับตัวเนี้ยมันก็ไปเรื่อยพอเร่งสุดแล้วจากรอบกลางไปหารอบสูงเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันครับไม่แตกต่างกันละ ผมก็หมดแล้วฮะที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวนี้มัน เดินนำไอ้ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ฮะ มันมีข้อดีและข้อเสียครับในตัวมันเองนะฮะ ตัวนี้ก็มีข้อดีข้อเสียในตัวมันเองแต่ปลายทางแล้วไปเจอที่ สุดทางเนี่ยเท่ากันพร้อมกัน แล้วถามว่าเสียงที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย มันบอกได้ไหมว่าแรงหรือไม่แรง บอกไม่ได้ครับ เพราะมันอยู่ที่ระบบภายในฮะ ถ้าผมยกตัวอย่างคลิปนี้นะครับแล้วก็เครื่องสองตัวนี้นะฮะ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มันมาเนี่ยฮะ น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วครับว่า เราอย่าไปตกใจกับเสียงที่ได้ยินครับ เราควรที่จะ ดูถึงสเปคด้านในมันนะฮะว่า เขาตีมาว่ามันมีกี่ซีซีนะครับ เอาเบื้องต้นก่อนนะฮะเอาแค่ว่าซีซีเนี่ยก็พอแล้วฮะ ซีซีมันก็จะเป็นตัว ชี้วัดได้แล้วครับว่าตัวไหนจะอยู่ในเลเวลไหนนะฮะเอาซีซีเป็นตัววัดดีกว่านะครับ เครื่องระดับกลางมันก็แรงได้แค่ระดับกลางนะครับ เครื่องเล็กมันก็แรงได้แค่ระดับตัวเล็กๆนะฮะ เครื่องใหญ่ นะครับ นอกจากว่าเราจะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนลูกสูบนะฮะเปลี่ยนลูกสูบ ขยายนั่นนู่นนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ข้างในมันนะครับ ทำอะไรที่มันใหญ่ไปนะฮะถามว่าเหนื่อยไหมฮะมันเหนื่อยนะผมว่านะ แต่สำหรับผมนะในฐานะที่ผู้ใช้งานคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบการปรับแต่งด้านในมากนะฮะ ผมคิดว่าความคุ้มค่ามันอยู่ที่เราเลือกซื้อมันตั้งแต่ต้นนะครับ เราซื้อเครื่องใหญ่มันก็จบทุกกระบวนท่าครับ ซื้อเครื่องเล็กมันก็มีข้อจำกัดนะฮะในการใช้งาน เครื่องระดับกลางก็ ก้ำกึ่ง นะครับแต่ที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่เนี่ย ผมผ่านมาและใช้งานมันมาจน รู้ว่า ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันเหมาะกับเครื่องตัวไหนนะฮะการใช้งานสุดท้ายแล้วมันก็หนีไม่พ้นตัวใหญ่ฮะ <laughs> ใช้ตัวใหญ่ ทำงานมันไวด้วยแล้วก็เราไม่เหนื่อยมากนะครับเราเหนื่อยก็แค่แบกเครื่องไปตัดหญ้าแต่ระยะเวลาที่เราเสร็จก่อนเนี่ยมันมากนะครับ มันมากเลยฮะ ผมสามารถที่จะใช้ NE 500เนี่ยนะครับ ตัดหญ้า ในทีมเนี่ยครับสมมุติมีเครื่อง3ตัวเนี่ย ผมเสร็จก่อนนะฮะและผมสามารถที่จะ กลับมานั่งทำงานแบบนี้นั่งตัดต่อวิดีโอเนี่ย ได้เลยฮะมันมีเวลาเหลือเยอะเลยครับมันก็ดีกว่านะผมความรู้สึกผมอะ เครื่องตัวใหญ่มันก็จบเลยทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็หมดวันไปอีกหนึ่งวันนะฮะใกล้เข้าปีใหม่แล้วนะครับ ผมเองก็ ยังที่จะ ทำคลิปนะฮะมุ่งมั่นที่จะใช้ ทักษะที่มีอยู่นะครับของตัวเองเนี่ยฮะแล้วก็ถ่ายทอดออกไปนะฮะผ่านบันทึกเรื่องราวนะครับของโซเชียลมีเดียนะครับใช้สื่อทางเดียวเลยนะก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยครับถ่ายทอดความรู้นะฮะ เป็นบทความบ้างเป็นคลิปวิดีโอบ้างนะครับออกไปนะฮะชื่อเพจก็คือ Handkook นะครับนิ่งถนัดตัดสบายนะฮะ ครับผม โอเคนะผมก็ลาพี่น้องเพื่อนสมาชิกไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ